สวัสดีค่ะ Mammii P เองนะคะ ก็วันนี้พอดีไปเห็น status แล้วก็รูปภาพที่ขึ้นด่ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มหาลัยในพระนามของสมเด็จย่านะคะ คือยังไงดีล่ะคะ ก็ไม่อยากจะพูดจาหยาบคายเท่าไหร่เนาะ ก็เอาเบาๆไปละกัน เพราะมันจะดูไม่ดีในอนาคตของดิฉันเองนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหรอคะ คือทำไมต้องขึ้นด่ามหาลัยคนอื่นด้วย คุณมีปมทางจิตใจอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าสอบไม่ติด หรือว่าเคยเรียนแล้วเรียนไม่จบ หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณขึ้นว่าคุณเรียนที่ออกฟอร์ด แต่จริงๆแล้วคุณเรียนที่ไหนล่ะคะ คือไม่เห็นมีอะไรชี้ชัดแบบชัดเจนเลยอะว่าต้นกำเนิดทุนคุณมาจากที่ไหน แล้วคุณเอาอะไรตัดสินคะว่าเด็กมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยไม่มีงานทำหรือตกงาน อืม จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่อะไรหรอก ที่เด็กมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเขาเป็นเดือดเป็นร้อนกันเนี่ย คือเขารักในสถาบันของตนเองนะคะ คุณก็ไม่สมควรที่จะทำหรือเปล่าอ่ะ มันเป็นประโยชน์กับตัวคุณส่วนไหนบ้างที่คุณด่ามหาวิทยาลัยของคนอื่นนะคะ แล้วยิ่งคุณดูถูกคนอื่นเงี้ย มันยิ่งไม่ได้ทำให้ตัวเองดูสูงขึ้นเลยนะคะ การที่ตัวเอง การที่คุณบอกว่า เอ่อ มหาลัยอื่น หรือมหาลัยไหนก็แล้วแต่ที่คุณจะอ้างถึงเนี่ย ว่าไม่ดีหรือแย่อย่างเงี้ย มันทำให้มหาลัยของคุณน่ะดูดีเพิ่มมากขึ้นเหรอคะ ถ้ามีความสุขแบบนี้ก็ทำต่อไปเถอะค่ะ ก็โดนสาปอย่างนี้แหละค่ะ พวกนักเลงคีย์บอร์ดเงี้ย ก็ดีแต่พิมพ์อะไรก็ไม่รู้ไร้สาระไปวันๆ ช่วยแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมานะคะ ก็คือคงอยู่ลำบากแล้วล่ะ ถ้าเป็นคนเชียงรายอะนะ หรือว่าไม่เป็นคนที่ไหนก็แล้วแต่ คือสิ่งที่ควรพูดก็ไม่พูด สิ่งที่ไม่ควรพูดก็เห่าออกมาอยู่ได้ นี่ยังมีความเป็นคนอยู่เหรอคะ นะ ก็ฝากด้วยนะคะ อีอะไรนะ อี Teng Somtuii คนบ้าหรือชื่อ Teng Somtuii นี่กูแปลเป็นไทยนะ ภาษาอังกฤษอะ อ่านไม่ออกหรอก แล้วก็จะบอกอะไรนะให้นะคะ คือดิฉันเองเนี่ยเคย ขอใช้คำว่าเคยนะคะ เพราะว่าเรียนไม่จบ แต่ดิฉันก็มีความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง สามปีที่ฉันอยู่แม่ฟ้าหลวงมาเนี่ย ประสบการณ์เกินมากกว่าที่จะใช้อะไรได้อีก ดิฉันเป็นลีดของสำนักวิชาศิลปศาสตร์ ดิฉันได้เป็นกระตอยของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้ทำกิจกรรมทุกอย่าง ทุกคนรู้จัก มีทั้งคนรักคนเกลียด ครบทุกอย่างเลยค่ะ อืม ก็ทำให้ดิฉันได้ประสบการณ์มากมาย ค่ะ ก็เป็นเดือดเป็นร้อนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็น มหาลัยเก่าของดิฉันเอง ยังไงก็ พิจารณาตัวเองด้วยนะคะ ว่าสมควรที่จะทำอะไรต่อไป เพราะว่าคนจบมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยก็เยอะนะคะ ทำงานดีๆทั้งนั้น แล้วเธอล่ะมีอะไรดี ขอบคุณค่ะ อี Teng Somtuii ดอก